ปิดตาไว้นะ โอเคเปิดตาได้ครับผมอ่ะพี่ปิดตา เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง <laughs> อ่ะมาจัดมาเลยไม่ต้องคิดเยอะถามแบบกระชับกระชับเลย
ถ้ามีแฟนวันครบรอบพี่อยากให้อะไร
ดอกไม้จัดมาเลยไม่ต้องคิดเยอะถามแบบกระชับกระชับเลย
ถ้ามีแฟนวันครบรอบพี่อยากให้อะไร
ดอกไม้ดอกไม้ เอาจริงเหรอ พี่จะบอกว่าให้คุย
ตายเลยอะ
จริงเหรอเปิดดิ
ดอกไม้
เหรอคิดว่าโอ้พี่ยังคิดว่าแบบดอกไม้ดอกไม้ไม่ต้องคิดเยอะถามแบบกระชับกระชับเลยน้องแบบยังอ้อมอยู่ เฮ้ยทำไมพี่ถึงบอกดอกไม้วะอ่ะ เฮ้ยเอาคำของพี่คือคำว่า
ขนมเหรอ
บิน สนุกไหมสนุกไหม
สนุก
เครียดไหม
เก่งเก่งอยู่ เก่งเก่ง
ดูเกรงๆตั้งแต่เจอพี่แหละ โอเคไปแล้วนะขอบคุณนะครับครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ